คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมในวันที่เราตั้งใจทำความดีที่สุด กลับมีคนมองเห็นเป็นความผิด หรือในวันที่เราคิดว่าชีวิตกำลังจะไปได้สวย กลับมีข่าวร้ายวิ่งมาชนเราจนล้มตึงโดยไม่ทันตั้งตัว หลายคนพยายามใช้ทั้งชีวิตเพื่อวิ่งหาความสุข และวิ่งหนีความทุกข์ เหมือนเรากำลังวิ่งหนีเงาตัวเองที่ยังไงก็หนีไม่พ้น ยิ่งหนียิ่งเหนื่อย ยิ่งสู้ยิ่งแพ้ วันนี้ผมไม่ได้จะมาชวนคุณให้มองโลกในแง่ดีแบบโลกสวยนะครับ แต่ผมจะชวนคุณมามองโลกตามความเป็นจริง โดยวิชาโบราณที่เรียกว่า โลกธรรมแปด วิชาที่จะบอกคุณว่า พายุลูกใหญ่ในชีวิตนั้นหลบไม่ได้ แต่คุณสามารถเรียนรู้ที่จะไม่เปียกได้ แม้อยู่ท่ามกลางสายฝนที่กระหน่ำลงมา ถ้าคุณพร้อมที่จะเลิกสู้กับโลก แล้วกลับมาเป็นนายของใจตัวเอง ตอนนี้คือคำตอบของคุณครับ เนื้อหาของโลกธรรมแปดไม่ใช่แค่ทฤษฎีในใบลาน แต่มันคือกฎของแรงดึงดูดและแรงผลักที่หมุนโลกใบนี้อยู่ตลอดเวลา คำว่าโลกธรรม แปลตรงตัวว่า ธรรมที่ครองโลก หรือสิ่งที่มีอยู่ประจำโลกนี้เองครับ ประกอบด้วย สี่ คู่ แปด ประการ แบ่งเป็น คู่ที่ หนึ่ง ลาภและเสื่อมลาภ เราทุกคนชอบการได้มาครับ ไม่ว่าจะเป็นเงินทอง ของขวัญ หรือผลประโยชน์ แต่พระพุทธศาสนาชี้ให้เห็นว่า ลาภเหมือนกระแสน้ำ วันนี้ไหลเข้า พรุ่งนี้อาจไหลออก การที่เราฝากความสุขไว้กับตัวเลขในบัญชีเพียงอย่างเดียว คือการฝากชีวิตไว้บนยอดคลื่นที่พร้อมจะแตกสลายได้ทุกเมื่อ คู่ที่สอง ยศและเสื่อมยศ อำนาจ ตำแหน่ง หน้าตาทางสังคม สิ่งเหล่านี้คือหัวโขนที่เราสวมใส่ เมื่อเรามีตำแหน่ง ผู้คนต่างรุมล้อม แต่เมื่ออำนาจหลุดมือ สิ่งที่หลงเหลืออยู่คือเนื้อแท้ของเรา ปมปัญหาของคนยุคนี้คือการยึดติดกับตัวตนเสมือนในโลกโซเชียล ยอดไลค์คือยศ เมื่อยอดไลค์ลด คือการเสื่อมยศที่ทำให้หลายคนซึมเศร้า คู่ที่ สามสรรเสริญและนินทา นี่คือคู่ที่แสบสันที่สุดครับ มีคำกล่าวว่า แม้แต่พระพุทธเจ้าหรือมหาบุรุษโลกก็ยังหนีคำนินทาไม่พ้น แล้วเราเป็นใครกันที่จะไม่ให้ใครนินทา การยินดีในคำชมจนตัวลอย คือการเตรียมตัวตกลงมาเจ็บเมื่อถูกตำหนิ คู่ที่ สี่ สุขและทุกข์ นี่คือบทสรุปของทุกคู่ ความสุขกายสบายใจ และความทุกข์ระทมขมขื่น ทั้งสองสิ่งนี้คือฝาแฝดที่เดินตามกันมาติดๆ แก่นที่ลึกไปกว่านั้น เพราะอะไรโลกธรรมแปดถึงทำให้ชีวิตง่ายขึ้น เพราะเมื่อเรายอมรับว่ามันเป็นของคู่กัน เราจะเลิกทำสงครามกับความจริงครับ เช่น เมื่อคุณถูกนินทา แทนที่จะโกรธ คุณจะบอกตัวเองว่า อ๋อ โลกธรรมฝั่งนินทากำลังทำงานสินะ มันมาตามนัดเหมือนพายุฤดูร้อนนั่นแหละ การมองเห็นแบบนี้เรียกว่าการเห็นธรรม ซึ่งจะช่วยลดความคาดหวังที่ผิดธรรมชาติออกไปจากใจ แล้วเราจะเอาโลกธรรมแปดมาใช้บริหารชีวิตจริงได้อย่างไรในวันพรุ่งนี้ ผมสรุปมาให้ สาม ขั้นตอนครับ การมีสติแบบผู้สังเกตการณ์ เมื่อมีเรื่องดีหรือร้ายเกิดขึ้น ให้คุณถอยออกมาหนึ่งก้าวแล้วติดป้ายกำกับสิ่งนั้นในใจ อย่าพูดว่า ฉันทุกข์ แต่ให้บอกว่า ความทุกข์กำลังเกิดขึ้น อย่าพูดว่า ฉันรวย แต่ให้บอกว่า ลาภกำลังมาถึง การใช้ภาษาที่แยกตัวคุณออกจากสภาวะ จะทำให้ใจคุณไม่แกว่งไปตามแรงกระแทก ฝึกวิชา สิ่งนี้ก็ไม่เที่ยง ในขณะที่คุณกำลังมีความสุขสุดๆ ให้กระซิบกับตัวเองเบาๆว่า สิ่งนี้ก็ไม่เที่ยงนะ ไม่ใช่เพื่อแช่งตัวเอง แต่เพื่อเตรียมใจให้พร้อมรับความเปลี่ยนแปลง และในวันที่คุณมืดแปดด้าน ให้ท่องคำเดิมว่า สิ่งนี้ก็ไม่เที่ยง เพื่อให้ความหวังตัวเองว่า ความทุกข์นี้มีวันหมดอายุของมัน สร้างบ้านส่วนตัวในใจ โลกธรรมแปดคืออากาศข้างนอกบ้านครับ บางวันแดดออก ลาภ ยศ สรรเสริญ บางวันฝนตก เสื่อมลาภ นินทา ถ้าคุณไม่มีบ้านใจ คุณจะต้องเปียกปอนและร้อนรุ่มตลอดเวลา บ้านใจคือการฝึกสมาธิ หรือการมีเป้าหมายชีวิตที่อยู่เหนือวัตถุภายนอก เมื่อใจมีที่พัก สิ่งภายนอกจะเข้ามากระทบได้แค่ผิวหนัง แต่เข้าไม่ถึงใจกลาง สุดท้ายนี้ผมอยากฝากข้อคิดไว้ว่า โลกไม่ได้ใจร้ายกับคุณหรอกครับ โลกก็แค่ทำหน้าที่ของมันไปตามปกติ เหมือนดวงอาทิตย์ที่ต้องขึ้นและตก สิ่งที่ทำให้ชีวิตเรายาก คือการขัดขืนกฎธรรมชาติ เราอยากให้ดวงอาทิตย์สว่างตลอดเวลา เราอยากให้ดอกไม้ไม่เหี่ยวแห้ง การเข้าใจโลกธรรมแปดคือการยอมให้โลกเป็นอย่างที่มันเป็น แล้วเรากลับมาดูแลใจตัวเองให้เป็นอย่างที่เราต้องการ ชีวิตจะง่ายขึ้นทันที เมื่อคุณเลิกแบกความคาดหวังว่าโลกต้องหมุนรอบตัวคุณ ตอนที่สอง กับดักของคำชมและลาภยศ คุณเคยรู้สึกไหมครับว่า ในวันที่เราประสบความสำเร็จที่สุด มีคนชมเรามากที่สุด หรือมีเงินในบัญชีมากที่สุด ใจเรากลับสั่นและหนักอย่างบอกไม่ถูก เราเริ่มระแวงว่าตำแหน่งนี้จะอยู่กับเรานานไหม เราเริ่มกังวลว่าคนอื่นจะเลิกชอบเราหรือเปล่า เชื่อไหมครับว่า หลายคนพังทลายลงไม่ใช่เพราะความโชคร้าย แต่พังเพราะความโชคดี ที่พวกเขารับมือไม่เป็น คำชมเปรียบเสมือนน้ำหอมที่มีไว้ให้เราดมเพื่อความสดชื่น แต่ถ้าคุณเผลอดื่มมันเข้าไปเมื่อไหร่ มันจะกลายเป็นยาพิษทันที วันนี้เราจะมาเจาะลึกโลกธรรมฝั่งที่หอมหวานที่สุด แต่ก็อันตรายที่สุด เพื่อให้คุณมีชีวิตที่ง่ายขึ้น ในวันที่ทุกอย่างกำลังขาขึ้นครับ ในโลกธรรมแปดฝั่งที่ดึงดูดใจเรา ประกอบด้วย ลาภ ยศ สรรเสริญ และสุข สิ่งเหล่านี้พุทธศาสนาเรียกว่า อิทธารมณ์ หรืออารมณ์ที่น่าปรารถนา แต่ทำไมธรรมะถึงสอนให้เราระวังสิ่งที่ดูเหมือนจะดี หนึ่ง ลาภเมื่อความรวยกลายเป็นภาระ การมีทรัพย์นั้นดีครับ แต่ความทุกข์จะเกิดเมื่อเราเปลี่ยนจากผู้ครอบครองทรัพย์ กลายเป็นผู้ถูกทรัพย์ครอบครอง พระพุทธเจ้าทรงเปรียบลาภยศเหมือนพยับแดดที่ดูเหมือนมีตัวตนอยู่ไกลๆ แต่พอวิ่งไปหาเข้าจริงกลับว่างเปล่า หากใจเราผูกติดกับจำนวนเงิน เมื่อเงินลดเพียงนิดเดียว ใจเราจะขาดร้อนๆเหมือนสูญเสียจิตวิญญาณ ยศ หัวโขนที่ถอดไม่ออก ยศถาบรรดาศักดิ์หรือชื่อเสียง คือสมมุติที่โลกมอบให้ ปัญหาของคนส่วนใหญ่คือการอินกับบทบาทมากเกินไป จนลืมไปว่าก่อนจะสวมหัวโขนนี้ เราคือใคร เมื่อเราหลงในยศ เราจะเริ่มสร้างกำแพงกั้นตัวเองจากความจริง และกลัวการตกลงมาจากที่สูงมากกว่าใครเพื่อน คำชม ยาเสพติดทางหู คำชมคือสิ่งที่อันตรายที่สุด เพราะมันทำให้เราลำพองและประมาท เมื่อเราเสพติดคำชม เราจะเริ่มสูญเสียความเป็นตัวของตัวเอง เพราะเราต้องคอยทำทุกอย่างเพื่อให้คนอื่นพอใจ เพื่อให้ได้คำชมนั้นมาอีก ใจเราจะกลายเป็นทาสของปากคนอื่นโดยไม่รู้ตัว แก่นธรรมที่ต้องตระหนัก พระพุทธเจ้าสอนว่า ลาภ ยศ สรรเสริญ สุข ย่อมเกิดขึ้นแก่บุคคลผู้มิได้สดับ หรือผู้ไม่รู้เท่าทัน แต่มันจะเข้ามาครอบงำจิตทำให้เขากลายเป็นคนมืดบอด การตระหนักรู้ว่าสิ่งเหล่านี้มาเพื่อทดสอบสติ จะทำให้คุณอยู่กับความสำเร็จได้อย่างสง่างาม และไม่ตกลงมาเจ็บ เราจะเสพสุขและรับความสำเร็จอย่างไรไม่ให้ติดกับดัก นี่คือ สาม วิธีปฏิบัติครับ ฝึกถอดหัวโขนก่อนนอน ในทุกๆวันให้ลองพิจารณาว่าวันนี้เราเป็นใครบ้าง เป็นเจ้านาย เป็นคนเก่ง เป็นคนสวย ให้ลองบอกตัวเองว่านั่นคือบทบาทชั่วคราว เมื่อกลับถึงบ้านหรือเมื่อหลับตาลง เราเป็นเพียงลมหายใจเข้าและออก การฝึกถอดตัวตนออกจากตำแหน่ง จะช่วยให้คุณไม่เคว้งคว้างเมื่อต้องสูญเสียมันไปในอนาคต กินน้ำหอม อย่าดื่มน้ำหอม เมื่อได้รับคำสรรเสริญ ให้ขอบคุณและรับรู้ถึงความปรารถนาดีของผู้อื่น แต่อย่าให้คำชมนั้นซึมลึกลงไปจนทำให้คุณคิดว่าคุณเหนือกว่าคนอื่น ให้มองว่าคำชมคือกำลังใจในการทำดีต่อ ไม่ใช่อาหารของอีโก้ การแบ่งปันเพื่อลดการยึดครอง เมื่อได้ลาภมาให้ฝึกแบ่งปัน ทาน การสละออกคือการฝึกจิตว่า ฉันครอบครองสิ่งนี้ได้ แต่ฉันไม่ได้เป็นเจ้าของมันอย่างถาวร การแบ่งปันจะช่วยลดอำนาจของความตระหนี่และความยึดติดในตัวเรา ความสำเร็จที่แท้จริงไม่ได้วัดกันที่ว่าคุณมีลาภหรือยศมากแค่ไหน แต่วัดที่ว่าในวันที่คุณมีทุกอย่าง ใจของคุณยังเบาและเป็นอิสระอยู่หรือเปล่า ถ้าคุณมีเงินพันล้านแต่ใจสั่นกลัวตลอดเวลา นั่นไม่ใช่ความสุข แต่คือคุกสีทองครับ โลกธรรมฝันดีมาเพื่อให้เราได้ใช้ประโยชน์ในการทำความดี แต่อย่าให้มันมาใช้เราเป็นเครื่องมือ การเห็นว่าได้มาเท่ากับเตรียมเสียไป ไม่ได้ทำให้เราหมดสนุกกับชีวิต แต่มันทำให้เราใช้ชีวิตอย่างมีสติที่สุด ตอนที่ สาม ศิลปะแห่งการถูกนินทาและสูญเสีย เคยไหมครับ ทุ่มเทแทบตาย แต่ผลที่ได้กลับเป็นความว่างเปล่า หรือบางทีเราก็อยู่ของเราเฉยๆ แต่กลับมีเสียงซุบซิบนินทาที่รุนแรง จนเราอยากจะตะโกนอธิบายให้คนทั้งโลกฟังว่ามันไม่จริง ความจริงที่เจ็บปวดที่สุดของชีวิตคือ เราไม่สามารถบังคับปากใครได้ และเราไม่สามารถสั่งให้โชคดีอยู่กับเราได้ตลอดไปครับ หลายคนใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อซ่อมแซมชื่อเสียงที่ถูกทำลาย หรือร้องไห้ให้กับการสูญเสียที่กู้คืนไม่ได้ จนลืมไปว่าเรากำลังถือถ่านร้อนๆไว้ในมือ เพื่อรอขว้างใส่คนอื่น แต่คนที่ไหม้คนแรกคือตัวเราเอง วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีพลิกวิกฤตให้กลายเป็นวิชาใจ กับตอนที่มีชื่อว่า ศิลปะแห่งการถูกนินทาและสูญเสียครับ ในโลกธรรมแปดฝั่งที่ไม่น่าปรารถนา อนิฏฐารมณ์ประกอบด้วย เสื่อมลาภ เสื่อมยศ นินทา และทุกข์ พระพุทธศาสนามองว่าสิ่งเหล่านี้คือครูที่เก่งที่สุด หากเรารู้วิธีเรียนรู้จากมัน หนึ่ง เสื่อมลาภและเสื่อมยศ บททดสอบความแกร่งของตัวตน เมื่อเงินหายหรือตำแหน่งหลุดมือ สิ่งที่หายไปจริงๆ คือสิ่งนอกกายครับ แต่สิ่งที่มักจะพังตามไปด้วยคือใจ เพราะเราเผลอเอาค่าของตัวเองไปผูกไว้กับสิ่งเหล่านั้น พระพุทธเจ้าสอนเรื่องอนิจจัง ความไม่เที่ยง เพื่อบอกว่าการสูญเสียไม่ใช่เรื่องผิดปกติ แต่มันคือการคืนสมดุลให้ธรรมชาติ วันนี้เราเสียสิทธิ์บางอย่างไป เพื่อให้เราได้เห็นว่าตัวเราที่ไม่มีอะไรเลยยังเข้มแข็งอยู่ไหม สอง การนินทา ลมปากที่ทำอะไรคนจริงไม่ได้ มีพุทธพจน์บทหนึ่งกล่าวว่า นัตถิโลเก อนินทิโต แปลว่า คนไม่ถูกนินทาไม่มีในโลก แม้แต่ภูเขาหินแท่งทึบก็ยังถูกลมกัดเซาะ นับประสาอะไรกับใจมนุษย์ที่บางเบา การถูกนินทาไม่ใช่ปัญหาของเราครับ แต่มันคือปัญหาของผู้พูด หากเราไม่รับคำนั้นมาใส่ใจ คำนั้นก็เหมือนของขวัญที่ส่งไม่ถึงมือผู้รับ และต้องกลับไปหาเจ้าของเดิม สาม ความทุกข์คือปุ๋ยชั้นดีของปัญญา ความทุกข์คือสัญญาณเตือนว่าเรากำลังยึดอะไรบางอย่างไว้แน่นเกินไป เหมือนเรากำหนามแล้วเจ็บ ทางแก้ไม่ใช่การสั่งให้หนามนิ่มลง แต่คือการคลายมือออก
แก่นธรรมที่ต้องตระหนักคือ เรามักมองว่าการสูญเสียคือลบ แต่ในทางธรรมมันคือการล้าง ล้างสิ่งที่ไม่ใช่ตัวตนออกไป เพื่อให้เราเห็นเนื้อแท้ของชีวิตที่เหลืออยู่ หากคุณผ่านโลกธรรมฝั่งนี้ไปได้ด้วยใจที่สงบ คุณจะกลายเป็นคนที่ไม่มีใครทำร้ายได้อีกต่อไปครับ วิธีปฏิบัติเมื่อโลกธรรมฝั่งลบเข้ามากระทบหน้าประตูบ้านคุณ เทคนิคทางผ่านของลม เมื่อได้ยินคำนินทา ให้จินตนาการว่าร่างกายเราเป็นเหมือนตะข่ายดักปลาที่กว้างมาก ลมคือคำพูด พัดผ่านไปได้โดยไม่ติดค้าง อย่าทำตัวเป็นกำแพงคอนกรีตที่รับแรงปะทะ แต่จงทำตัวเป็นพื้นที่ว่างที่ลมพัดผ่านไปแล้วหายไปในอากาศ ถามตัวเองว่าเรายังอยู่ไหม เมื่อสูญเสียทรัพย์หรือตำแหน่งให้กลับมาเช็คอวัยวะและจิตวิญญาณของเรา เรายังหายใจอยู่ไหม เรายังมีความดีเหลืออยู่ไหม หากคำตอบคือใช่ แสดงว่าสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตยังอยู่ครบ สิ่งที่หายไปเป็นแค่ส่วนเกินที่เราเคยมี ฝึกแผ่เมตตาให้กับศัตรู นี่คือขั้นสูงสุดครับ คนที่นินทาเราคือคนที่กำลังทุกข์และเร่าร้อนอยู่ในใจ เขาจึงต้องระบายออกมา การสงสารเขาจะทำให้ใจเราสูงขึ้นกว่าการโกรธเขา เมื่อคุณเมตตาได้ ใจคุณจะเบาทันทีครับ ต้นไม้ที่แข็งแรงที่สุด ไม่ใช่ต้นไม้ที่อยู่ในเรือนกระจกที่ไม่มีลมพัดผ่านเลย แต่คือต้นไม้ที่ยืนหยัดอยู่บนหน้าผา เผชิญทั้งลมพายุและแดดเผาจนรากหยั่งลึกถึงแก่นดิน ชีวิตคุณก็เช่นกันครับ การนินทาและการสูญเสียไม่ได้มาเพื่อทำลายคุณ แต่มาเพื่อให้คุณหยั่งรากในความดีและความจริงให้ลึกขึ้นกว่าเดิม อย่ากลัวความทุกข์ครับ เพราะถ้าไม่มีความทุกข์ เราคงไม่คิดจะหาทางพ้นทุกข์ และคงไม่มีวันรู้ว่า ความสงบที่แท้จริง หน้าตาเป็นอย่างไร
ตอนที่ สี่ สร้างศูนย์กลางพายุในใจคุณ คุณเคยสังเกตไหมครับว่าทำไมคนบางคนเจอปัญหาใหญ่เท่าบ้าน แต่เขายังยิ้มได้ ในขณะที่บางคนแค่ฝนตกหรือรถติดก็โกรธจนเป็นบ้าเป็นหลัง ความแตกต่างไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่เจอ แต่อยู่ที่จุดยืนของใจครับ ในพายุหมุนลูกใหญ่ที่ทำลายทุกอย่างรอบข้าง ใจกลางของพายุลูกนั้นกลับเป็นพื้นที่ที่เงียบสงบที่สุด หรือที่เขาเรียกกันว่า the eye of the storm วันนี้ผมจะพาคุณไปสร้างพื้นที่นั้นในใจคุณ พื้นที่ที่เราไม่ต้องวิ่งหนีโลกธรรมแปดอีกต่อไป แต่เราจะยืนอยู่ท่ามกลางมันอย่างมั่นคง ด้วยวิชาอุเบกขา หรือการวางใจเป็นกลาง วิชาที่คนยุคนี้ต้องการมากที่สุดครับ เมื่อเราเข้าใจแล้วว่าโลกธรรมแปดมีทั้งด้านบวกและลบ สิ่งที่ยากที่สุดคือการไม่กระโดดลงไปเล่นกับมันครับ ในทางธรรมมีเครื่องมือสำคัญที่เรียกว่า อุเบกขา ซึ่งมักจะถูกเข้าใจผิดว่าคือความเฉยเมย หรือการไม่สนใจอะไรเลย แต่ความจริงแล้ว อุเบกขาในโลกธรรมแปดคือ ความฉลาดที่จะวางใจ หนึ่ง อุเบกขาไม่ใช่ความเย็นชา แต่คือความเท่าทัน การวางใจเป็นกลางคือการที่ใจเรามีสติกำกับอยู่ตลอดเวลา เมื่อความดีใจเกิดขึ้น เราไม่หลงระเริงจนลืมตัว เมื่อความเสียใจเกิดขึ้น เราไม่จมดิ่งจนทำร้ายตัวเอง เหมือนเรามองพายุผ่านกระจกหน้าต่างที่แข็งแรง เราเห็นพายุแต่เราไม่เปียกฝน กฎของตถตา มันเป็นเช่นนั้นเอง พระพุทธเจ้าและครูบาอาจารย์ สอนให้เรามองโลกด้วยคำว่าตถตา เมื่อได้ลาภก็บอกว่ามันเป็นเช่นนั้นเอง เพราะเหตุปัจจัยถึงพร้อง ลาภจึงเกิด เมื่อนินทามาถึงก็บอกว่ามันเป็นเช่นนั้นเอง เพราะโลกนี้เป็นที่อาศัยของปากมนุษย์ การยอมรับว่าทุกอย่างมีเหตุและผลของมัน จะทำให้ใจเราเลิกพยายามที่จะไปควบคุมสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ การเห็นไตรลักษณ์ในโลกธรรม หัวใจของการสร้างศูนย์กลางพายุคือ การเห็นว่าโลกธรรมทั้งแปดมีลักษณะสามอย่าง อนิจจัง มันไม่เที่ยง คือมาแล้วก็ไป ทุกขัง หากไปยึดไว้จะเป็นทุกข์ เหมือนบีบก้อนกรวดในมือ อนัตตา มันบังคับไม่ได้ คือสั่งให้คนชมเราตลอดไปไม่ได้ แก่นธรรมที่ต้องตระหนักคือ ใจที่ฝึกดีแล้วจะเป็นเหมือนเสาหินที่ฝังลึกในดิน ลมพัดมาจากทิศไหน เสาหินก็ไม่หวั่นไหว การฝึกจิตให้เป็นกลางคือการขยับสถานะจากผู้เล่นที่วิ่งไปตามกระแส มาเป็นผู้ดูที่ยืนอยู่บนฝั่งอย่างปลอดภัย สาม ขั้นตอนในการสร้างศูนย์กลางพายุในชีวิตประจำวัน หยุด เมื่อมีเรื่องกระทบใจ ไม่ว่าจะดีใจสุดขีดหรือโกรธสุดขีด ให้หยุดตัวเองไว้สัก สามถึงห้า วินาที อย่าเพิ่งพูด อย่าเพิ่งโพสต์โซเชียล อย่าเพิ่งตัดสินใจ ให้รู้ว่าตอนนี้โลกธรรมกำลังมาสะกิดใจคุณแล้ว ดู ดูความรู้สึกที่เกิดขึ้นในร่างกาย ใจสั่นไหม หน้าพองไหม ให้มองมันเหมือนมองฝนตก ฝนตกก็เรื่องของฝน ใจที่รู้ว่าฝนตกคือเรื่องของเรา การแยกแยะได้แบบนี้คือการสร้างกระจกกั้นพายุ วาง บอกตัวเองว่านี่ไม่ใช่เรา นี่ไม่ใช่ของเรา เงินที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงคือตัวเลข ชื่อเสียงหรือคำนินทาคือลมปาก เมื่อเราถอนความเชื่อที่ว่าสิ่งนั้นคือเราออกไปได้ ความทุกข์จะไม่มีที่เกาะและสลายตัวไปเอง
ความสุขที่เกิดจากการได้สิ่งที่ดั่งใจเป็นความสุขที่ฉาบฉวยครับ เพราะคุณต้องคอยระแวงว่ามันจะหายไปเมื่อไหร่ แต่ความสงบที่เกิดจากการอยู่เป็นกลางท่ามกลางสิ่งที่ไม่ได้ใจ นั่นต่างหากคือความสุขที่มั่นคงและแท้จริง คุณไม่ต้องรอให้โลกนี้สงบสุขก่อนถึงจะมีความสุขได้ แต่คุณสามารถมีสันติสุขได้ทันที เพียงแค่เปลี่ยนมุมมองที่มีต่อโลกธรรมแปด การสร้างศูนย์กลางพายุไม่ได้ทำให้คุณกลายเป็นหินที่ไร้ความรู้สึก แต่ทำให้คุณกลายเป็นมนุษย์ที่ตื่นรู้ และพร้อมจะเผชิญหน้ากับทุกความจริงด้วยรอยยิ้ม
ตอนที่ ห้า ชีวิตที่ง่ายขึ้นอย่างยั่งยืน เดินทางมาถึงตอนสุดท้ายแล้วนะครับ เราผ่านพายุของการถูกนินทา เราเรียนรู้ที่จะไม่ติดกับดักคำชม และเราฝึกสร้างศูนย์กลางที่เงียบสงบในใจไปแล้ว แต่คำถามคือ เมื่อพอดแคสต์ตอนนี้จบลง และคุณต้องกลับไปใช้ชีวิตในโลกที่วุ่นวายเหมือนเดิม คุณจะรักษาความสงบนี้ไว้ได้อย่างไร ความลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกธรรมแปดไม่ใช่การที่เราเก่งพอที่จะไม่ทุกข์ แต่มันคือการที่เราเข้าใจโลกจนไม่อยากจะสู้กับมันอีกต่อไป เมื่อการต่อสู้สิ้นสุดลง ชีวิตที่ง่ายที่สุดจึงเริ่มต้นขึ้น วันนี้เราจะมาสรุปบทเรียนสุดท้าย เพื่อให้การตื่นรู้ของคุณยั่งยืนไปชั่วชีวิตครับ ในทางพุทธศาสนา เป้าหมายสูงสุดของการเรียนรู้โลกธรรมแปดไม่ใช่เพื่อให้เราเป็นผู้ชนะโลก แต่เพื่อให้เราเป็นผู้หลุดพ้นจากโลก หรือโลกุตระ แม้ร่างกายยังเดินอยู่บนดิน แต่ใจอยู่เหนืออิทธิพลของความผันผวนทั้งปวง หนึ่ง การอยู่กับโลกแบบใบบัว ธรรมชาติของใบบัวนั้นเกิดในน้ำ เติบโตจากโคลนตม แต่น้ำไม่เคยซึมเปียกใบบัวเลยแม้แต่นิดเดียว ชีวิตที่ง่ายขึ้นอย่างยั่งยืนคือการที่คุณอยู่กับโลกธรรม แต่ไม่ถูกโลกธรรมย้อมใจ คุณมีเงินได้ มีชื่อเสียงได้ หรือแม้แต่มีความเศร้าได้ แต่ใจของคุณจะไม่เปียกปอนไปกับสิ่งเหล่านั้น เพราะคุณรู้ว่าทั้งหมดเป็นเพียงแขกที่มาเยี่ยมบ้านชั่วคราวแล้วก็จากไป สอง สิ้นความยึดติดคือสิ้นความยาก ทำไมชีวิตถึงง่าย เพราะเราเลือกแบกครับ เราแบกความหวังว่าต้องรวยตลอดไป เราแบกความกลัวว่าคนจะด่า เมื่อเราใช้โลกธรรมแปดเป็นกระจกเงา เราจะเห็นว่าเรากำลังแบกของที่ไม่มีตัวตนอยู่ เมื่อรู้ว่าสิ่งที่แบกอยู่คือความว่างเปล่า เราก็แค่วางมันลง ภาระที่กดทับบ่ามาทั้งชีวิตก็หายไปทันที
สาม พลิกโลกธรรมให้เป็นบารมี คนทั่วไปมองโลกธรรมเป็นเรื่องโชคดีโชคร้าย แต่ผู้ตื่นรู้มองโลกธรรมเป็นแบบฝึกหัด เมื่อเจอคำนินทา ฝึกขันติ เมื่อเจอลาภยศ ฝึกทานและการสละออก คือความไม่โลภ เมื่อเจอความสุข ฝึกสติ คือความไม่ประมาท เมื่อเจอความทุกข์ ฝึกปัญญา คือความเข้าใจความจริง เมื่อคุณเปลี่ยนปัญหาให้เป็นบทเรียน ชีวิตจะไม่มีวันที่ล้มเหลวอีกต่อไป มีแต่วันที่ได้กำไรเป็นปัญญาครับ
สรุปแผนที่ปฏิบัติการเพื่อชีวิตที่ง่ายขึ้นในระยะยาว ใช้ชีวิตด้วยความพอดี อย่าตึงเกินไปจนเครียดกับทุกอย่าง และอย่าหย่อนเกินไปจนปล่อยชีวิตตามโชคชะตา ให้เดินอยู่บนทางสายกลาง รับผิดชอบหน้าที่การงานเต็มที่ แต่ผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร ให้ใจตอบว่า ตัทตา มันเป็นเช่นนั้นเอง ทบทวนกฎแห่งไตรลักษณ์ทุกเช้า ก่อนเริ่มงานให้บอกตัวเองว่า วันนี้ลาภอาจจะมา นินทาอาจจะมี ทุกอย่างเกิดขึ้นและดับไป การเตรียมใจจะทำให้คุณมีเกราะป้องกันทางวิญญาณตลอดทั้งวัน มันเติมความสุขภายใน อย่าปล่อยให้ความสุขของคุณขึ้นอยู่กับปัจจัยภายนอกร้อยเปอร์เซ็นต์ให้หาความสุขที่เกิดจากการอยู่กับตัวเอง การทำงานที่รัก หรือการมีสมาธิเล็กๆ น้อยๆ เพราะความสุขที่ผลิตเองได้ในใจ คือความสุขที่โลกธรรมแปดแย่งชิงไปไม่ได้ เพื่อนผู้ร่วมเดินทางในเส้นทางจิตวิญญาณทุกท่านครับ โลกธรรมแปดไม่ใช่เครื่องมือที่ทำให้เราหนีโลกไปไหน แต่เป็นเครื่องมือที่ทำให้เราอยู่ในโลกได้อย่างสง่างามที่สุด ชีวิตที่ง่ายขึ้น ไม่ได้หมายความว่างานจะน้อยลง หรือจะไม่มีใครว่าร้ายคุณอีกต่อไป แต่มันง่ายขึ้นเพราะใจคุณใหญ่กว่าปัญหา เมื่อใจคุณเป็นอิสระจากความหวาดกลัวต่อความผันผวน คุณจะพบว่าสวรรค์ไม่ได้อยู่ไกลที่ไหน แต่อยู่ตรงพื้นที่ว่างในใจคุณที่ไม่มีใครรุกล้ำได้ ขอบคุณที่ร่วมเดินทางมาด้วยกันทั้ง ห้า ตอน ขอให้แสงสว่างแห่งปัญญานำทางทุกย่างก้าวของคุณ และจำไว้ว่า พายุจะมาบ่อยแค่ไหนก็ได้ ตราบใดที่คุณรู้วิธีสร้างสันติสุขไว้ภายในตัวคุณเอง สวัสดีครับ